ไงคะหลายคนแหมนึกว่าได้ลุ้นไปแล้ว
แต่งงาน
ทำหลายคนเข้าใจผิด
โอ้โถ คอนเทนต์คอนเทนต์ถ่ายทั้งห้ารอบ
<laughs> อ๋อตั้งใจเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะพี่ตุ้ยนะคะเป็นคนถ่ายให้ใช่ค่ะ
เออเออ มันเป็น moment ที่อยากจะแกล้งหรืออะไรยังไงแกล้งแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นมันเป็น moment ที่แบบเราเห็นใน TikTok เขาก็ทำกันเยอะไง เราก็อยากแบบเป็นดาว
อ่า
TikTok ไงเราก็เอากันสักบ้างสักหน่อย
อ๋อ
ใครเป็นคนชวนคะเราหรือจูเนียร์
นึง เราเลยนะคะ <laughs> จะเป็นใครไม่ใช่อีก
ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณใช่ไหมว่าเอออยากให้ขอจริงๆนะอะไรอย่างงี้
แล้วเมื่อไหร่
ยังพักเลยค่ะยังเลย
ทำไมทำไมทำไมเพราะคู่เราก็นานแล้วแล้วหลายคนก็เชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำไมล่ะ
แต่งเถอะลูก
ยังเลยดีกว่าค่ะ มันมันยังดูไกลมากสำหรับหนูอยู่เลย ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือ เอาจริงๆนะ ยุคเนี้ยจะแต่งงานอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแล้วอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องของผู้ใหญ่แล้วด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องของ เงินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องอนาคตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องคิดเยอะ มันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว
แล้วหนูเคยคุยกันบ้างไหมคะอาจจะคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่เคย
มีคุยค่ะ คุณแม่เนี่ย ถึงขั้นเรียกได้ว่าเจอหน้าทุกครั้งต้องพูดทุกครั้งแล้ว
อ้าวแล้วคุณแม่อยากให้เป็นฝั่งเป็นฝา
ว้าว
ใช่ แต่เราก็รู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่ส่วนคุณพ่อไม่อยากใช่ค่ะ
มันกลับกันเนาะเมื่อก่อนไม่อยากให้มีแฟนตอนนี้อยากให้แต่งงาน
สุดๆค่ะ งงมากตอนนี้จูเนียร์กลายเป็นลูกรักคุณแม่หนูว่า
อ้าว
งงงงจังเลย
แม่แม่แม่แอบแบบว่ายังไงคะแบบได้แล้วนะลูกหรือยังไงคะ
เขาก็ค่อนข้างเป็นคนหัวโบราณเนาะเพราะเมื่อก่อนก็ห่วงเราแบบจะมีแฟนอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันสมควรแต่งแล้วหรือเปล่า เราก็รู้สึกว่าแม่หนูทำงานก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
เอาแล้วผู้หญิงคนอื่นเขาอยากจะแต่งงานวาดฝัน
เขาเข้าใจไหม
เออ
ไว้อะไรเงี้ยหนูได้คิดบ้างไหม
หนูเป็นคนแปลก พอหนูบอกทุกคนว่าหนูไม่อยากแต่งงานค่ะ เขาก็ไม่เชื่อ
เอาเหรออ้าวแล้วพี่เหนียรู้ไหมคะว่าหนูอยากแต่งงาน
ใช่ค่ะใช่ รู้ค่ะ แต่เขาแต่เขาเขาเป็นคนอยากแต่ง
เอาเหรอ่
ใช สลับกันกลายเป็นเราเป็นผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น
อ่า
แต่เขาเป็นผู้ชายที่เขารู้สึกว่าไม่ได้ สิ่งนี้ต้องแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่า แล้วจริงๆหนูนาวางไว้คร่าวๆไหมว่าสักอายุประมาณเท่าไหร่ดีถึงจะเริ่มคิดจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ มันคือความมั่นคงของชีวิตเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่แค่ความรัก ในยุคนี้ก็คือเรามั่นคงหรือยัง เรามีอะไรเตรียมพร้อมพอสำหรับอนาคตหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่จะเกิดมาอนาคตความรับผิดชอบเรามีหรือยัง ทุกวันนี้หนูยังนั่งอ่านนิยายอยู่เลย เพราะฉะนั้น น่า น่าจะสักพักเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พี่จูเนียร์เข้าใจ
พี่จูเนียร์เขาเข้าใจเพราะเขาก็รู้สึกว่าอ่า อย่างน้อยเราก็เก็บเงินกันก่อนไหมเราให้พร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วแล้วเราเราไม่กลัวที่เขาจะเซอร์ไพรส์เรา ปุบปับ
เราบอกเขาว่าห้ามเซอร์ไพรส์นะ ใช่ค่ะ
ไม่ บอกว่าถ้าทำแล้วจะโกรธอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่เราแค่รู้สึกว่า มัน
อย่าเพิ่งตอนนี้
มันอย่าพึ่ง เพราะว่าเราเรายังทำงานอยู่เรายังต้องแบบมีสิ่งอื่นๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริง ๆ มันก็แบบเป็นสาวไอ ผู้หญิงหลายๆคนก็เป็นไอ้สิ่งที่ฝันเนาะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเราจะคุยกันเฉยๆเขารอได้ค่ะ
เขารอได้ใช่ไหม อ่ะ
<laughs> เอ๊ะหรือเขาจะไม่รอนะ
รอสิ
จะรอหรือเปล่าจะรอหรือเปล่าถามก่อนจะรอหรือเปล่า
แต่เขาก็รักหนูมากนะลูกนะ
โอ้ยขอให้รักจริงเถอะค่ะ
ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะลูก
อ่าหมดไหมแม่
นี่ไงแต่ทุกคนก็เข้ามาพี่รู้ไหมว่าทุกคนเข้ามา congrats เยอะมาก
ใช
ซึ่งห่นูก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวค่ะพี่ดูให้จบก่อนเลยอะค่ะเราก็ตั้งใจอยากให้ทุกคนแบบเอ้ยคิดว่ามันสนุกสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ยใช
ค่วามคนเชียร์คนลุ้นไงสักทีเธอ
ใช่ คนก็เชียร์พี่ๆเชียร์ใช่ไหมแม่หนูเชียร์ใครเพื่อนเลย
ได้ดูไหมคะคุณแม่ได้ดูไหมคะ
คุณแม่ยังไม่เห็นค่ะแต่แต่คุณพ่อเขาก็แบบนิ่งๆคุณพ่อจะสายแบบไว้หนวดห่วงลูกแบบยังเด็กอยู่อ่าตุ๊กตาหมีมาวางในห้องยังแบบยังคิดว่าเราเป็นเด็กน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่าอ่า
แต่ว่าคุณพ่อก็ยังไม่อยากให้
หมดแล้วไม่มีแล้วหนูไม่มีประเด็นอะไรเลย
แต่หนูก็กลับมาทำมาหากินปกติ
กลับมาทำมาหากินแล้วค่ะพี่ๆในที่สุดขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ละครละครก็เพียบนะตอนนี้
รับค่ะรับละครแล้วก็รับเรื่องนี้ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังถ่ายไม่จบก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเป็นเป็นเรียกได้ว่าเป็นหนังของหนูในรอบๆหลายๆปีที่หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยรอเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะกลับมาแล้วแล้วก็สนุกแน่นอนฝากติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะนาถ่ายรูป